ก็มาเจอกันที่เกมนี้เลย เกม นี้มีชื่อว่า ไม่รู้ <laughs> เกมชื่ออะไรวะ เฮ้ย ขุดหาแร่นะ แร่ทองคำเหมืองแร่อะไรนี่แหละ เกมใหม่ของค่าย PP นะครับผม เกมชื่อ Mining Rush นะฮะ ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะ อ่านผิดก็ช่างแม่ง ไปเลยแล้วกันนะฮะ ระเบียบเกมก็จะประมาณนี้เลย แม็กวินอยู่ที่ 10,000 นะ เฮ้ย มันก็เยอะอยู่นี่หว่า อันนี้ตัวที่แพงที่สุดนะ นี่ จะเป็นลุงเลยนะฮะ แล้วก็มีรถเข็น มีอะไรเนี่ย ที่ขุดอะ epic ป่ะ โบนัสก็จะเป็นนี่เลยถังไดนาไมต์เนี่ย นี่ไง สำหรับขั้นบรอนซ์น่ะ เลเวล1เลย 1ไปถึงคูณ5นะ แล้วก็ขั้นเงิน เลเวล2 6ไปถึงคูณ20นะ ขั้นทองตั้งแต่25ไปถึง100ขั้นเพชรตั้งแต่200ไปถึง1,000ว้าว เอาวะเฮ้ย รางวัลสูงสุดอยู่ที่ 10,000 จัดไป โบนัสจะปรากฏบน 3 4 5 6 หรือ 7 ขึ้นไปเพื่อได้รับรอบฟรีทำงาน พร้อมกับ มา3น่าจะหมุน8ป่ะ เริ่มตั้งแต่ขั้นต่ำ8หมุน10หมุน12หมุน15หรือ20ครั้ง ก็น่าจะ1 2 3 4 5 6 7อ๋อ ถ้ามา scatter มาเต็ม7แถวก็น่าจะได้20ครั้งอะไรประมาณนี้หรือเปล่า มาขอกดเองก่อนเลยเว้ย โอเค เกมใหม่นะเกมนี้ ตอนแรกไปทอนะไม่รอดนะฮะ ไปหมุนแรก โอ้โห ไม่ทันไรนะ ยังไม่ทันเล่นเลยมัวแต่แพร่มไป2นาทีแล้ว <coughs> จัดไปเลย จะเป็นยังไงบ้างสำหรับเกมนี้ก็ยังไม่เคยเล่นนะ เล่นครั้งแรกเลย โอ้ อะไร epic นี่ จ้วงเข้าไป รูปแบบคล้ายเกมอะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ดูทรงแล้วมันจะเน้นแบบ combo ซะส่วนใหญ่นะเนี่ย แต่ไม่ใช่เมกะเวว่ะ โอ้ มา2เสียงสวรรค์ต้องเข้าแล้ว จังหวะนี้ ไหลเบาๆไปก่อน ไหลดูทรงนะ ไหลทำความรู้จักกันก่อน shake hand shake hand shake แล้วอะ เฮ้ย อะไร ฟีเจอร์ของเกม มาว่า มันมี stack ด้วยอะไรไม่รู้ ไม่เข้าใจเหมือนกันน่ะ เอาดิ โอเค เดี๋ยวจะเพิ่มเลย เพิ่มมาที่ 400 เลยแล้วกันนะ ไหลมาเลย เฮ้ย เอาว่า นี่ไง combo มันจะต่อกันเว้ย นี่ไง ต่อดิ ต่อลงมาเลย J แถว2 มี J หรือเปล่า ไม่มี J แต่ก็มีใจอ่ะ เอาดิ เอาดิ ยาวๆ จะเป็นเกมหมานได้หรือเปล่า ครั้งแรก ตอนนี้ก็เจอช่วง เที่ยง 55 นาที เราไหลไปรอจังหวะที่นาทีสุดท้ายอ่ะ ท้ายชั่วโมงอ่ะ พูดแบบนี้ดีกว่า จะได้เข้าใจง่าย เอาแบบว่าท้ายชั่วโมงอ่ะ ตอนนี้ยังไม่รีบอ่ะ ได้หมด เฮ้ย เอาเว้ย บึ้มไป ว้าว ว้าว go โอ้ อะไร เฮ้ย นี่ไง ทีนึงไง อีกหนึ่งคอมโบ มาละ ได้เดได้เดหนึ่งคอมโบ โห อะไรอ่ะ ขาดอีกหนึ่ง stack อะเนี่ย ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ น่าจะเป็นตัวคูณอ่ะ มันจะเกิดเป็นคูณไหม ไม่รู้อ่ะ เดาอ่ะ แต่น่าจะใช่อ่ะ เพราะว่าที่อ่านมาก็มันเป็นตัวคูณ ตรงนี้ เอเต็มๆอ่ะ เฮ้ยถ้าเป็นตัวอักษรมันจะไม่ทำคอมโบนะ stack ไม่เก็บเลย ใช่เปล่าวะ เฮ้ยตัวอักษรก็ได้นี่หว่า แล้วมันทำไมเมื่อกี้มันไม่ได้อะงงว่ะ งงอยู่นะ เที่ยง57ละ เที่ยง59เดี๋ยวจัดแน่นอนอะ มาเลยคอมโบ นี่ไงนี่ไง เอา เงียบกริบ แต่แค่บิ๊กวินข้างนอกเมื่อกี้เท่านั้นแหละ สงสัยน่าจะอยู่ในโบนัสว่ะทุกคน ไม่มีอะไรเลยอ่ะข้างนอกอ่ะ ไม่มีข้างนอกก็เดี๋ยวไปหาในข้างในอ่ะ อีกทีนึงอ่ะ โอเค มา ได้เวลาแล้วล่ะ59แล้วเว้ยเที่ยง59แล้วได้เวลาละจัดเลย โอเคซื้อเลย สิมองเท่งหรือเปล่าฉะนั้นแหละ มาเลย ฮ่าฮ่าฮ่าหัวเราะทำเมื่อเขืออะไรวะพวก มาเลยมาเลย เฮ้ยมาสะสมว่ะ ใช่เลยชัดเลย
From the heart of the earth.
คอมโบสะสม เอาแล้วเอาแล้ว เฮ้ยเต็มแล้วว่ะเป็นคูณอ๋อมันจะอัปเกรดเว้ย
Go.
ถ้าอัปเกรดเป็นเพชรอ่ะมันจะบึ้มเลย มันจะได้เยอะเลย เอาเว้ย ถ้ามันอัปเกรดเป็นเพชรอ่ะมันบึ้มเลยอ่ะ
The feast begin.
มันจะได้เยอะเลย
You come for gold.
มา ไปดิไปดิ อย่าหลอนอย่าหลอน ยาวๆ เคไม่ได้ด้วย
From the heart of the earth.
อัปเกรดไปเลย มันต้องอย่างนั้นดิพวก อัปเกรดดิว้าวไม่อัปเกรดเลย เฮ้ยอย่านะเว้ย รอบสุดท้ายอย่าบอกนะว่าว
Let the feast begin.
เฮ้ยไม่ว่าวเว้ยได้อยู่เว้ย นี่ไงเป็นทองละ กลับมาเท่าเดิมว่ะแต่ก็กำไรอยู่นิดหน่อยอ่ะ นาทีสุดท้ายท้ายชั่วโมงไม่ลั่นให้เลย มาเพิ่มหน่อย เพิ่มที่ 50,000 เลยแล้วกันนะ โอเคจัดไป มาถึงแค่ทองเองว่ะยังไม่เข้าขั้นเพชรนะ บอกเลยมึงไม่ต้องหัวเราะ มึงหัวเราะเยาะกูเหรอวะ ไอ้แก เดี๋ยวเดี๋ยวเด
You come for gold.
เฮ้ยมาดิ
From the heart of the earth.
เออต้องงั้น เรื่อง
Let the feast begin.
ต้องงั้นดิวะ โอ้ทองเว้ย โอ้โว้โว้สวยสวย สวยละไอ้นี่สีทองละเป็นทองแล้วเว้ย
More gold.
go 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 ไปเลย เฮ้ยเหลือ3ทีดูเหมือนว่าจะโดนนะเนี่ย ขอแบบดีๆหน่อยดิ มาทั้งทีใช่ป่ะ
You come for gold.
นี่เอาดิเอาดิอันนี้อัปเกรดเป็นอะไร เป็นบรอนน่ะ เป็นบรอนแต่ก็มือไม่บรอนนะ มือ ไม่บอลแต่
From the heart of the earth.
มือไว โอเครอดอยู่เว้ย โอ้วันนี้ตึงจริงอ่ะ เล่นมา2เกมละตึงจังวะ ตึงเกิน ตึงเกินว่ะพวกทำไงดีวะเนี่ย มาลุยอีกทีเลยนะ มารอบที่3ละ ซื้อตอนท้ายชั่วโมงไม่ไหวว่ะ ไม่มาเลยอ่ะ แต่ก็รอดมาทั้ง2ครั้งเลยนะ เฮ้ยมีโบนัสมีโบนัสว่ะ เออมันต้องแบบนี้สิวะบวก4ครั้งอ่ะรอบนี้แหละมีโอกาสได้ลุ้นเยอะเลย โอ้เยอะว่ะ เออ มันต้องแบบนี้เลยมีโอกาสลุ้นเยอะเลย ของเดิมปัจจุบันเท่าไหร่3ตัวอันนี้1 2 3 4 5เว้ย เอาละครับ รอบนี้แหละ รอบที่เรารอคอย แต่ไม่รู้ว่าจะไหลหรือเปล่าแค่นั้นแหละถ้ามันไม่ไหลก็จบเลยนะเว้ย มาอีกแล้วมาอีกแล้ว อะไรโกไปดิยังไม่โก บึ้ม เอาเว้ยบวกอีก2ครั้ง <laughs> หัวเราะตามแม่งเลย เผื่อว่าจะโชคดีโชคดีมีชัย ชัยโยดิชัยโยดิ ทองยังไม่ทอง
You come for gold.
ทีนึง
From the heart of the earth.
เอ อมันต้องงั้น อีกที นี่ไงเซ็นไปดิวะรออะไรอ่ะ มาเลย4ครั้ง ยาวๆขอยาวๆเลย ยาวไปดิ เออไอ้นี่อัปเกรดไป หมับเข้าให้แต่ยังไม่ทองอ่ะยังไม่ขึ้นทองเลยตีบวก นี่ไง เกลือ
You come for gold.
เกลือจริง ไม่ติงนัง เฮ้ยข้างล่างทองละ
From the heart of the earth.
ถ้าขึ้นเพชรนี่คือเป็นพันเลยนะคูณอ่ะอันนี้คูณ100เว้ย นี่ไงคูณ100เจอคูณ100เขาให้ อยากเจอคูณพันน่ะมีไหมแถวนี้
The feast begin.
12,000ไม่ดิเออจัดมาเลย นี่ไง โอเคโอเค โอ้เล่นตั้งนาน <coughs> โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะ ก็ กำไรได้อยู่นะ ประมาณ 30,000 30,000หน่อยๆนะตีไป 30,000 33,000 35,000มีวันที่ 94,000นะครับ ก็งบจากเมื่อวานนะ วันนี้เราลุยกันต่อ เล่นมา2เกมละ ดูเหมือนว่าจะตึงๆนะ ก็ไม่ฝืนเท่าไหร่นะ ก็เกมนี้มัน เพิ่งออกใหม่ด้วยนะครับ ผมก็เลยมาจัดให้ชมเลยนะ ก็อย่างที่เห็นเลย ผมก็เล่นครั้งแรกนะ ก็ยังไม่ ค่อยแบบว่าลั่นสักเท่าไหร่นะ เดี๋ยวรอบหน้าค่อยมาจัดใหม่ แต่ รูปแบบเกมน่าเล่นจัดเลยเนี่ย มันมีทองเนี่ย มาถึงแค่ทองเว้ย แต่ถ้าไปถึงเพชรเนี่ย มันจะขึ้นไปถึงคูณ 1,000 เลยเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 1,000 น่ะ ถ้าเก็บครบ stack อ่ะ มันมี3 stack นะ ก็คืออันนี้เวล4อ่ะ ขั้นต่ำอยู่ที่200ใช่ป่ะ แต่ถ้าทองเนี่ย มันสูงอยู่ที่100อ่ะ แต่ถ้าขึ้นไปขั้นเพชรได้นะ บอกเลยว่าเวล4มีเฮแน่นอนอ่ะ แต่นี้ก็คือทำเต็มที่แล้ว ได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้แหละ ดีกว่าไม่กำไรอ่ะ ดีกว่ากำหมัดนะ เอากำไรไว้ก่อนดีกว่า เอากำหมัดอ่ะ โอเค ไว้เจอกันใหม่แล้วกันนะคอนนะ